กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PETER KP วันนี้ครับผมมีนี่ครับ นี่ก็คือเป็นถุงกระดาษนะครับผมจาก การปัจฉิมนิเทศนักเรียนนะครับผมที่ผมได้รับมานะครับผม เอาเป็นว่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้คุณผู้ชม กดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามก็ดีครับกดไลค์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกครับที่ผมจะเอาออกมานะครับก็คือ เจ้านี่ครับมันคืออะไรอ่ะ มันคือกระดาษอะไรก็ไม่รู้นะผมนี่ นี่ดูโอ้หลุดมือครับคุณผู้ชม มันคือกระดาษห่อแล้วก็ข้างในก็จะมีขนมนะครับ นี่ข้างข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีขนมอยู่แบบนี้ อืมอันนี้เก็บไว้ก่อนครับอย่างแรก อย่างที่สองนะครับก็คือ นี่ ไก่นะครับผม ตุ๊กตาตูนไก่นะครับผมเป็นตุ๊กตาตูนไก่แบบ แบบนี้นะครับดู มีแนวมาให้คล้องคอด้วยนะครับดูคุณผู้ชม อืมโอเคแล้วเราจะห้อยคอไว้ก่อน ตัวนี้ โอเค ต่อไปครับก็จะมี อันนี้คือลูกแก้วเหรอครับ ข้างในนะครับมันจะมี ดูมันจะมีปลาวาฬนะครับข้างในคุณผู้ชมดู นี่ดู ปกติมันเขาจะให้เปิดไฟใส่นะครับผม คิดว่านะปกติเขาจะให้เปิดไฟใส่ดูข้างในจะเป็นปลาวาฬแล้วก็มีรูปหัวใจนี่ดูอันนี้ก็ออกไว้แล้วก็นี่ครับสุดท้ายก็จะเป็น ลูกอม นี่ครับผมในถุงนี้ครับ ใส่ลงไป นี่ก็จะเป็นสิ่งของที่เราได้มานะคุณผู้ชม นี่ มีลูกอมนะครับ เนี่ย นี่นะคุณผู้ชมดู โอเคครับดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ให้ผู้ชมนะครับฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมลูกอมก่อน ก่อนที่จะลาคุณผู้ชมไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าผม